อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามความสนุกสนานจากพวกเรานะครับ
มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งเลย สวัสดีครับเด็กๆ พี่ทองดีกับการรีวิวมาอีกแล้ว คลิปนี้สำหรับเด็กผู้หญิง มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งกันบ้าง นี่ เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ Frozen น่ารัก มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งเลย ว้าว พี่ทองดีนะ ก็อยากเล่นของเล่นเด็กผู้หญิงบ้างอ่ะ วันนี้ก็จะมาลอง เดี๋ยวจะสะพายทำเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะใส่สะพายเดินโชว์อวดทั่วหมู่บ้านเลย เอาละเนี่ย มาดูกันเลย เนี่ย ชุดประดิษฐ์กระเป๋าอเนกประสงค์ Frozen อ๋อ สีชมพูเนี่ยเป็นของแอนนานะ สีฟ้าเนี่ยเป็นของเอลซ่า และอันนี้มีบอกไหมเนี่ยว่าสีอะไร เนี่ยด้านหลังก็จะมีวิธีการประกอบเนี่ย เราก็ต้องประกอบตามวิธีที่เขาบอกเลย เด็กๆอยากได้สีอะไรกันครับ เนี่ย ลองเลือกดูสิ อยากได้สีชมพูหรือว่าสีฟ้า พี่ทองดีเอาสีชมพูเลยเนาะ หวานแหววเลย อ่ะ แกะออกมาเลย ว้าว สีชมพูจริงๆด้วย เย้ สีชมพู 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 ชมพู มีอะไรอีกไหมในกล่องเนี่ย ล้วงดูซิ อ่ะ ไม่มี ว่างเปล่า เอาละ แกะ แกะ เนี่ย เขียนบอกไว้เห็นไหม ของแอนนา เนี่ย จริงๆพี่ทองดีเนี่ย ก็เห็นมงกุฎอย่างนี้นะ อยากจะทำมงกุฎใส่ แต่ดูหัวพี่ทองดีสิ เริ่มเทิมเลย จะไปใส่มงกุฎได้ยังไง อ่ะ ดูอุปกรณ์ มีอะไรบ้าง อ๋อ มีชิ้นส่วนแล้วก็มี อ๋อ เชือกสะพาย เนี่ย มีเท้าตุ๊กแก เขาเรียกตีนตุ๊กแกนี่แหละ เนี่ย เอาไว้ติดแงบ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 นี่ไง ก็ไม่อยากพูดหยาบคายไง เลยเรียกเท้าตุ๊กแก มีเพชรด้วย อ๋อ เลอค่ามาก อ๋อ มีโลโก้อันนา อ่ะ มาทำเลยดีกว่า เนี่ย แกะชิ้นส่วนตามรอยปะก่อน หมดยัง แล้วก็เอาแกนข้างๆมาใส่ เอาไม่ใช่ <laughs> ผิดนี่นะ กลับข้าง ใส่เข้าไปเลย เสียบเข้าไป อีกอันหนึ่งด้วยอีกข้างหนึ่งด้วย ค่อยๆดันนะให้มันเข้าลงล็อกเลย แล้วก็พับขึ้นมาดันอีกข้างหนึ่งเข้าไปด้วย อย่างนี้แหละ ได้ละเห็นไหมเป็นรูปกระเป๋าละ อ่ะทีนี้เอาตีนตุ๊กแกมาฉีกสติกเกอร์ออกแล้วก็ติดลงไปเลยเนี่ย มีรอยประอยู่ให้เราเห็นเนี่ย เล็งดีๆแล้วก็วาง แล้วก็กดๆด้วยให้มันติดหนึบเลย แล้วก็แกะอีกอันหนึ่งนี่ มาติดตรงนี้ กะดีๆนะ ค่อยๆวางลงไปแล้วก็ติดแล้วก็กด อ่ะได้ละเห็นไหมเนี่ยเอามาติดกันอย่างนี้เนี่ย เปิดปิดเปิดปิด อ่ะทีนี้แกะชิ้นส่วนตกแต่งบ้าง แกะให้หมดเลยนะ นี่แกะแล้วเอามาลองดูวางๆดูนี่มันจะต้องติดกันอย่างนี้นี่ ใช่ต้องอย่างนี้แหละ อ่ะทีนี้ลอกชิ้นส่วนแล้วประกอบกันก่อนนะ ก่อนที่จะติดลงกระเป๋า อันนี้3ชั้นเลย เล็งก่อน โอเค วางลงไปเลย แล้วก็กด อ่ะละติดแล้วนะ ติดลงไปเลยตรงนี้ก่อน เด็กๆต้องกะให้มั่นใจก่อนนะแล้วค่อยกดให้มันติดหนึบอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวแกะไม่ออกอ่ะ นี่มงกุฎวางลงไปเลย กะแล้วก็ติดแล้วก็กด ดูรูปประกอบไปด้วยนะ นี่ชิ้นใหญ่ด้านหน้าเลย วางแล้วก็กดเลย แล้วก็ดอกไม้ทั้งสองข้างเลย วางให้มันพอดีกันล่ะ เท่าๆกัน ตรงกันไหมดูซิ ได้ละ ทีนี้เอาโลโก้แอนนามาติดลงไปเลย กดให้ติดด้วย อ๋อนี่ไง สวยงามมากเลย อ่ะทีนี้มาดู อ๋อต้องมีการประดับด้วยเพชรนี่อย่างนี้นี่มาเลยมา นี่ติดเลยเม็ดเป้ง ติดเลย ตรงนี้ด้วยเม็ดเล็กๆ แล้วก็รอบๆนี้ด้วย ติดให้รอบเลย ใจเย็นๆเม็ดสุดท้ายติดลงไป กด เอาละได้ละโอ้โหฟรุ้งฟริ้งมากเลย ทีนี้ก็เอาเชือกมาร้อยเข้าไป แล้วก็มัดเป็นปมด้านในเนี่ยจะได้ดึงไม่หลุด ก็เด็กๆมีเหรียญบาทเยอะไงมันหนัก <laughs> เดี๋ยวมันหลุด ทั้งสองข้างเลยนี่ เรียบร้อยละ เราก็จะได้ละ กระเป๋ามุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งของเจ้าหญิงแอนนาโอ้โห สุดยอดเลยอยากได้กันปะล่ะ เสร็จแล้วกระเป๋ามุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งของเจ้าหญิงแอนนา เนี่ยสะพายให้ดูเลย โอ้โห เป็นไง เก๋ไหมเก๋ไหมเป็นไงเป็นไง โอ้โห เดี๋ยวจะเอาไปเดินอวดเด็กๆในหมู่บ้านหน่อย หมู่บ้านพี่ทองดีอ่ะเด็กผู้หญิงเยอะแยะเลยสงสัยจะต้องอิจฉาพี่ทองดีแน่เลย เด็กๆลองไปหาดูนะครับในห้างสรรพสินค้า อันเนี้ยประกอบง่ายมากเลยและเด็กๆก็จะได้ความภูมิใจแล้วก็ถ้าใครเล่นแล้วเก็บรักษาดีๆนะครับของเล่นทุกชิ้นเราขอเงินคุณพ่อคุณแม่ซื้อมาเพราะฉะนั้นเล่นให้คุ้มค่าแล้วก็เก็บอย่างดีด้วย เอาละ เดี๋ยวพี่ทองดีจะเอากระเป๋า มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งของเจ้าหญิงแอนนาเนี่ยไปเดินอวดแล้วนะ เอาละ เราคือเจ้าหญิงแอนนา เป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองที่มีทรัพย์สมบัติมากมายเพราะฉะนั้น นี่ เดี๋ยวเราจะซื้อของ เรามีสมบัติอยู่20 บาท ทั้งเนื้อทั้งตัว เมืองแห่งน้ำแข็งใช่ไหมเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำแข็งใสกิน ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย น้ำแข็งใส